สวัสดีค่ะมื้อนี้ทางช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล ก็ได้เดินทางมาวัดของพระอาจารย์ตีเนาะค่ะ ก็มา กับพวกทีมงาน YouTube ช่องใหญ่ของเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้เป็นช่องใหม่มาเปิดช่องใหม่เนาะค่ะ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ กับช่องน้องใหม่
ค่ะค่
สวัสดีครับสวัสดี
ค่
ะ
ครับ
ะ สวัสดีค่ะ
พระสิไปเด้อบาด
อัน
คุณพระ
ว่าจะถามค่ะมาแต่ไสเนาะค่ะ
มาแต่ระยองครับผม
มาแต่ระยองเนาะค่ะ
ครับ
ให้ตั้งใจมาบวชบ่ค่ะหรือว่าคือได้มาบวชอยู่นี่เพราะว่ามาหลายเทื่อกับเพิ่งเห็นเนาะค่ะ
อันนี้ เทื่อแรกในชีวิตเลยครับที่ผมมาจำศีลนี่ครับ
อืม
อ๋อครั้งแรก
กับที่มาที่ไปกับปู่ครับ พ่อตี๋นี่ครับ
อืม
เพิ่นไปเจิมร้านตัดผมแล้วก็ร้านไอติมให้ครับ
อืม
อ๋อมื้อนั้นที่ถามน่ะเป็นแฟนบ่ค่ะ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ เพิ่นไปเจิมให้มันก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นแล้วก็มีรายได้หลายขึ้นครับ แล้วก็ปู่เพิ่นก็ อยากให้โชคให้ลาภนำนะครับ เพิ่นก็เลยบอกให้เบิ่งขันน้ำมนต์เอาครับ ก็เป็นห้าเจ็ดเก้าครับ
โอ
โอ
อืมต้
้
ย
เพิ่นก็ให้ตรงตรงเลยครับ
ตรงๆเลย
เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้ซื้อให้หยัง เพิ่นก็เอิ้นมาเบิ่งซื่อ
เพิ่นเอิ้นไปเบิ่งขันน้ำมนต์ที่
ครับ
ที่เจิมที่นี่ร้านให้ในมื้อนั้นแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับผม อันนี้ก็พากัน ไปซื้อครับ
ก็เลยลองเสี่ยงเสี่ยงโชค
ก็เลยว่า ครับคันได้หลักแสนขึ้นผมก็สิ มาจำศีลให้เก้ามื้อครับ
โอ้ ที่เว้าไว้บ่คะ
ครับผม วันนี้ผมก็เลยมาตามที่ผมได้ให้สัจจะไว้ครับกับปู่ครับ
โอ
มื้อ้นี้ผมก็เข้ามื้อที่สามแล้วครับที่มา
มื้อนี้มื้อที่สาม
ครับมื้อที่สามครับ
เข้ามาเป็นจั่งใดฝันดีบ่ล่ะบัดนี้
ก็สิ มามื้อแรกยังนอนอยู่ศาลาอยู่ครับ แต่ว่าคืนสองปู่ว่าให้มานอนอยู่พี้ นำกันว่าซั้น ผมก็เลยมานอน ก็ประมาณ ฝันแค่ประมาณนาทีสองนาทีนี่ล่ะครับ ฝันว่า มีคนเขียนเลขใส่กระดาษสีขาวนี่ครับ ให้ผม ผมก็บ่เห็นคนหรอกเอามาให้ เห็นแต่ว่าตอนนั้นฝันน่ะ แนมเบิ่งเขาว่าเขาให้ผมแนมเบิ่งแล้วก็ท่องจำเอานี่นะ ผมก็เลยท่องจำเอา
ค่ะ
ผมก็เลยตื่นมาผมก็เลยบอกให้ปู่ฟัง ปู่เลยว่า เพิ่นก็ ยิ้มนะครับ เพิ่นก็บ่ว่าหยัง ผมคือฝันแนวนี้ครับว่าซั้นผมบ่เคยฝันจักเทื่อ เพิ่นก็ว่า ดีแล้วดีแล้วเพิ่นว่า
อืมเพิ่นเว้าซ้ำนี่เพิ่นมีแต่ว่าดีแล้ว
ครับเพิ่นบอกส่ำนี้ครับ ครับดีแล้วดีแล้ว
คืนที่ฝันน่ะนอนอยู่นี่หรือว่านอนอยู่ศาลาค่ะ
นอนอยู่กุฏิอาจารย์ครับ
มานอนอยู่นี่อยู่กุฏินี่เลย
ครับอาจารย์ตี๋นี่ครับ ครับ
แต่
เลขที่เพิ่นเขียนให้ตัวใดล่ะล่ะ
มี เก้าเก้าหนึ่งครับ
เก้าเก้าหนึ่ง
แล้วก็ เก้าหนึ่งเก้า แล้วก็ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งหก
ค่ะ
แล้วก็หนึ่ง
หาหนึ่งเก้า
หนึ่งห้าสาม สองตัวนี้มีเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า พอผมตื่นขึ้นมาเนี่ยผมฟ้าวจำมาเลยครับจำ
ขนาดเพิ่นยกให้จำ
อืม
ครับ
แต่จำได้
ครับผมรู้เมื่อขึ้นมา
โอ้ยจำได้
ผมรู้เมื่อขึ้นมาผมก็ว่าเอ้าเจ้าของฝันตัวนี้ว่าซั้นผมก็เลยบ่จดบ่หยังนะผมก็เลยจำเอา หลังจากนั้นมาผมก็นอนบ่หลับเลย
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงครับ อืม
อืม อันนี้มีแต่จำฮอดบ่ได้จดติ
พอผมครับ พอที่ผมมาเนี่ยผมก็มาเพราะว่าเจ้าของว่าง่ายได้โชคได้ลาภถูกเลขเนาะ
ค่ะ
ที่ผมมานี่เก้ามื้อ แต่บังเอิญว่าผมมาฝันถูกเกี่ยวกับเรื่องเลขอีกมันผมก็ตกใจผมก็นอนบ่หลับคือกัน ผมก็เว้าให้ปู่ฟังปู่ก็ว่าดีแล้วว่าซั้น
อืม
เราคำเดียวบอกปูว่า
ครับดีแล้วครับ
โอ้ค่ะ
อันบัดนี้ค่ะ
เพิ่นก็
ถูกเลขนี่เคยถูกมาก่อนถูกมาเรื่อยๆบ่ค่ะ
บ่เคยถูกจักเทื่อครับ
ครั้งแรก
เทื่อแรก
ครั้งแรก
ในชีวิตครับ
ในชีวิต
อ
โอ้
มีหน้าเพิ่นเลยได้ภาวนาว่าต้องมาบวชแม่นบ่ค่ะ
ื ม
ครับ
อืม
ผมก็เลยเว้าต่อหน้าปู่นะครับว่า
ก็เบิ่งว่าจำศีลเนาะ
ผมก็สิ เอาโชคกับปู่นี่ล่ะครับ ตามที่ปู่ให้ บัดนี้คันคันได้หลักแสนขึ้นอีกผมสิมาบวชให้เข้ามือผมว่าไกลปานใดผมก็สิไป
อืม
ผมก็เลยโทรหาว่าปู่อยู่ไสครับวัดใดว่าซั้น
อืม
ผมก็หลงทางไปอีกประมาณห้าโลครับไปพู้น ประมาณตีหนึ่งมาฮอดนี่ครับ
ค่ะถามแหน่
ออกเดินทางเก้าโมงเช้า
รู้จักกับปู่ได้จั่งใดคะ
ที่มาที่ไปที่รู้จักกับปู่บ่ครับ
ค่ะ
ผมมาเที่ยวอุดรครับ มาคำชะโนดครับ บัดนี้ผมก็เลยบูชาเอาปู่พญานาคเก้าเศียรจากคำชะโนดไปไว้ที่ร้านตัดผมกับร้านไอติมครับ
อืม อืม
หลังจากนั้นปู่เพิ่นก็ย่างธุดงค์ เพิ่นย่างธุดงค์มานำทางครับ
โอ
เห็น้เพิ่นอยู่กลางทาง
บัดนี้ ครับ บัดนี้เพิ่นก็เลย ผมก็เลยนิมนต์เพิ่นนี่ไปฉัน ฉันน้ำปานะ แล้วก็ถวายปัจจัยเพิ่นอยู่ อยู่หม้องที่เขาขายกับข้าว
อืม
ผมก็บ่จักว่าหม้องใดผมเคยมาแต่แรกเทื่อแรกเลยครับอยู่ในไอ้ครั้งแรกเลยอยู่ในชีวิตนี่ที่ผมมาอุดร
ค่ะ ค่ะ
เห็นเพิ่นอยู่ข้างทางผมก็เลยนิมนต์เพิ่น
นิมนต์เพิ่นขึ้น
ไปฉันน้ำอยู่หม้องเขาขายกับข้าวหม้องใดผมก็จำบ่ได้คือกันครับ
ค่ะ
อืม
ตอนขากลับนะครับ ปู่เพิ่นก็ อยู่ดีเพิ่นก็ย่างไปรถเนาะครับ เพิ่นก็ไปเห็นปู่พญานาคเก้าเศียรนะ เพิ่นก็เลยว่า ไอ้ ผมก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังว่าผมเปิดกิจการแบบร้านตัดผมเล็กเล็กน้อยน้อยแล้วก็ขายไอติมนำครับ ว่ามัน เพิ่นก็เลยอยากจะมาเปิดโชคเปิดลาภให้เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ผมก็ว่าคันซั้นผมนิมนต์ไปร้านนะครับ เพิ่นก็ไปนำมื้อนั้นเลยครับ
อ๋อ
ไปในมื้อนั้นเพิ่นก็ให้สามตัวตรงตรงเลย
อ๋อ
ได้เฮ็ดให้ หลังจากนั้นก็มาส่งเพิ่นครับ
อ๋อก็เลยมาส่งเพิ่น
ครับครับแล้วก็มาส่งเพิ่น แต่ว่าผมบ่ได้มาส่งเพิ่นอยู่วัดนี้ครับ ไปส่งเพิ่นอยู่หม้องขึ้นรถนะครับ
มองขึ้นรถอยู่ไสค่ะ
คิวรถ
หม้องคิวรถอยู่หนองหาน
อ
อ๋อ
ครับหลังจากนั้นก็ได้แยกทางกับปู่
ืม
หลังจากนั้นก็โทรติดต่อกันตลอดครับ
อืม
จนกระทั่งเลขออก
อ๋อ
อืม
ก็พากันดีใจแรงครับ
อืม
ที่ได้เงินมาใช้ชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ใช้หลายอย่างอยู่ครับ ถือว่าเบิดทุกข์ญ้อนปู่คือกันครับ
อืม
ก็เลยได้มาจำศีลภาวนาตามที่มาเฮ็ดตามที่เจ้าของ
ให้สัจจะไว้ครับ
ให้สัจจะเฮ็ดตามสัจจะเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วบัดนี้ขอถามหน่อยค่ะได้ยินได้ยินเนาะค่ะว่าพากันเข้าไปปฏิบัติธรรมบ่ค่ะได้เข้าไปไปปฏิบัติในปราสาทบ่ค่ะ
ครับปู่ ตั้งแต่นั้นบ่ครับ ก็ เก้าหนึ่ง
อืม
โอ้นี่
อืมเก้าหนึ่ง
ครับ
เป็นตัวเลขที่ได้มาแบบใดค่ะนั่งสมาธิบ่หรือว่าเห็น
ตัวเดียวกัน
ผมหลับตานั่งสมาธิผมก็บ่ได้คิดหยังดอกครับ ปู่เพิ่นก่อนสิให้นั่งเพิ่นก็บอกเนาะ เพิ่นว่าคันได้มานั่งสมาธิแล้วปล่อยให้เบิดซะเพิ่นว่า ครับ ปล่อยแล้วก็นั่งไปเพิ่นก็ให้ธรรมะบอกวิธีนั่ง มันไปถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบว่า มันบ่เอาหยังแล้วนะครับ ผมบ่รู้ว่ามันเป็น มันคือเป็นจั่งซั้น เพียงแต่ว่า มันอยู่ในอารมณ์ที่พอใจนะครับ ตอนนั้น
อ
คือมันพอใจแรื
อืมปิติ
ม
งครับ
จ้ะ
นั่งไปผมก็ ก็มีแบบคิดไปนั่นไปนี่แหน่นะครับ แต่ว่ามันไปถูกจังหวะที่เพิ่นบอกว่าปล่อยซะเพิ่นว่า
อืม
ปล่อยวางซะ
จ้ะ
แต่นั่งมามันก็บ่ได้สงบหยังเลย ครับพยายามสงบอยู่นะครับ ตามที่เพิ่นบอก แต่มาถึงจุดหนึ่งที่บอกว่าปล่อยวางซะ มันก็เกิดแบบผมพอใจแรงนะครับตอนนั้น
อ
ครับ
ืม
เอาเป็นว่า
เป็นเป็นมีความสุขอยู่ในตัวเฮา
มันเก้าหนึ่งครับ ครับก็เลยผมก็บอกได้ว่าเก้าหนึ่ง ส่วนลึกๆแบบว่าสิเห็นบ่เป็นรูปเลขเลขเป็นรูปเลขบ่เก้าหนึ่งหรือว่าเป็นเสียงคนมาบอกบ่นี่ ผมบอกบ่ได้อีหลีครับ อยู่ในจังหวะตอน
จ้ะ
อืม
นั้นผมจึงจำได้แหน่บ่ได้แหน่นะครับ
อ
อืม
แต่ที่จำได้ตอนที่พ่อว่าให้ลืมตาซะว่าซั้น
ืม
ผมก็บ่ได้บอกไผเลย มันก็ได้เก้าหนึ่ง แล้วผมก็มาฝันอีกยามมื้อแลง
จ้ะ
อืม
ครับ
ก็ได้เป็นเลขชุดนี้ล่ะเนาะค่ะ
โอ้ฟัน
ครับชุดนี้แหละครับ
สุดนี้
อันนี้ผมต้องจำเลยครับ ผมรู้เมื่อขึ้นมาผมก็ฟ้าวจำเลย
แต่ว่าก็หลายเนาะพูดถึงว่าผู้ใดสิมาจำได้แต่ว่าที่พ่อใจมีความรู้สึกตอนนั่งนี่คือตัวนี้
ครับ ครับ
อ๋อ
ครับเก้าหนึ่งครับ
เออหนึ่งเก้า
นี่ก็เทื่อแรกในชีวิตคือกันครับที่ผมฝัน ผมก็
ธรรมดาสิบ่ได้ฝันเกี่ยวกับซุมหมู่นี้ติ
ครับ แต่ผมก็คิดคือกันว่าเจ้าของก็เพิ่งได้โชคได้ลาภมาแล้วมาแล้วก็มาฝันจั่งซี้นะครับ
อืม
ก็มาฝันแบบนี้ แล้วผมเว้าให้ปู่ฟัง ปู่เลาก็บ่ได้เว้าอิหยังแบบ อธิบายยาวไปเลยเลาก็ว่าดีแล้วเลาว่า ผมก็ถามว่าผมสิถูกอยู่บ่ครับ เลาก็ว่าดีแล้วเขาว่า
แล้วก็บ่ได้ว่าถือบ่ถือไม่แต่ว่าดี
ครับ ครับ ผมก็คิดเบิดมื้อคือกันคำนี้
สิมีแต่สิ่งดีๆนั่นล่ะ
ครับ
จ้า
บัดนี้ปู่ผมเว้าให้ปู่ฟังจั่งซี้ เวลามีนั่นมาจั่งซี้ปู่ก็ว่า ไปบอกเขาติล่ะ ผมก็ถามว่าพ่อดีแล้วแนวใด ผมสิถูกซั้นบ่หรือผมสิบอกเขาถูก ดีแล้วว่าซั้นไปบอกเขาไปซั้น
แล้วก็มีแต่เรื่องดีๆแหล้วเนาะเราต้องคิดดีๆไว้แม่นบ่ค่ะ
ครับ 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 ผมก็คิดอยู่คือกัน ผมย่างไปเฮ็ดกิจวัตรไปเพิ่นบอก ผมก็ใจลอยคือกัน อิหยังดีแล้ว ผมก็คิด มันก็บ่เคยฝัน
สิดีหมดซุอย่างล่ะคันเพิ่นว่าดี
ครับ
ดีเนาะเราก็มาปฏิบัตินำเพิ่นเฮาก็
จ้ะ ปฏิบัตินำเพิ่นนำ
เพราะผมก็
เอามันยกใส่ให้ข่อยนำแหน่ลุงจันทร์
ศรัทธาแรง
แต่ว่าสังเกตเลขแต่ละชุดนี่หนึ่งเก้าสิหลายเนาะค่ะ
ช่วงนี้
เพิ่นมาย้ำให้ล่ะ
ครับเพิ่นเพิ่นอยู่ในจังหวะที่ผมฝัน
เพิ่นมาย้ำให้เนาะ
คือแบบผมบ่เห็นอิหยังเลย ผมเห็นแต่กระดาษใบสีขาวใบใหญ่แรง นิ่งแรง ผมก็แนมเบิ่งจั่งซี้
ค่ะ
ผมก็จำ ท่องจำเอาในความฝันเนี่ยครับ แต่ผมบ่รู้เลยว่าเจ้าของฝันนะครับ พอผมรู้สึกตัวขึ้นมาผมก็ว่าเอ้าฝันตั่วนี้ ผมก็เลย
แต่
หลับตาจำเอา
ค่ะเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นก็มีแต่ว่าดีแล้วดีแล้วเนาะค่ะ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อนี่คือเลขนิมิตฝันของไอ้
ผม ผมมาอยู่นี่ได้ก็ญ้อนญ้อนว่าอันนี้ก็
ลูกศิษย์
เทื่อแรกครับที่ผมฝัน
ของพระอาจารย์ตีค่ะ
อยู่มานี่สามคืน
นั่งนิ่งอยู่ปะกันเด้อ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับผมครับผมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ค่
ะ
ครับ
ะ
โชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้
ครับผม
อ
ครับ